แทบช็อก เอกสารหลุด เลดี้พรทิพย์ ฟ้องตรง ยี่สิบ คน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าว ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ได้ไปเห็นความเคลื่อนไหวบ่ว่าจะเป็นทั้งเพจอีเซียมนะครับ เลเวลหกนะครับ รวมถึงเพจ แม่นิกกี้ซีเซิร์ฟนะครับ ในการที่เพิ่นได้มีการลงเรือเล่า ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ ประเด็นที่พี่เลดี้พรทิพย์นะครับ เพิ่นได้มีการ นะครับ ยื่นฟ้องนะครับ แก่บุคคลที่มาหมิ่นประมาท อ่าพี่เลดี้นะครับ นับจำนวนซองนะครับ ประมาณ ยี่สิบ คนละครับ งานนี้นะครับเอกสารที่เห็นนะครับข้างต้นนะครับที่เพิ่นได้มีการลงในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับพี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้มีการดำเนินการอย่างถูกต้องในการมอบอำนาจนะครับ โดยเพิ่นนะครับทำผ่านสถานทูต ไทยที่สวีเดนนะครับ มีการ ประทับตาขูดประทับตาทางเอกสารทางราชการอย่างเรียบร้อยนะครับ มีการติดอากรสแตมป์เพื่อมอบอำนาจอิหยังก็ตามแต่ทีให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าวและเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ งานนี้ นะครับอย่างที่ฮู้ครับ เอฟ ซี ครับสิ่งที่ พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ผ่านแพลตฟอร์มเพิ่นเองนะครับโดยอิริบท นะครับ สิ่งที่มันเป็นคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มของเพิ่นนะครับฉะนั้นแล้ว ลักษณะ นะครับสิ่งที่เพิ่นโดนนะครับเพิ่นก็เกิด ความบ่สบายใจ นะครับในสิ่งที่หลายคน มาละเมิดเพิ่นหรือแม้กระทั่งตัวเพิ่นเองไปละเมิดคนอื่นนั่นก็เป็นสิทธิตามกฎหมายที่ผู้ที่ถูกละเมิด จะยื่นฟ้องกันล่ะครับแต่ว่าในส่วนของพี่เลดี้พรทิพย์นี้นะครับ ฟ้องตรงนี้หมายถึงไม่ผ่านกระบวนการทางการสืบสวนของตำรวจนะครับ การฟ้องตรงนี้ ต้องมั่นใจสุดๆล่ะครับว่า ต้องมีพยานหลักฐานแน่นหนา นะครับ เพราะถ้าพยานหลักฐาน บ่แน่นหนานี่การฟ้องตรงนี้ มีความเสี่ยงอย่างมากที่จะโดนฟ้องกลับนะครับ เพราะ การฟ้อง กันนะครับถ้าผ่านกระบวนการ การสืบสวนของตำรวจนะครับตำรวจเขาสิเมืองครับว่าสิ่งที่เรานำมาแจ้งความสิ่งที่เราต้องการจะฟ้องร้องใครเนี่ย มันเข้าข้อกฎหมายบ่ นะครับสมมุติเราไปยื่นฟ้องไปแจ้งความว่าคนนี้หมิ่นประมาทเฮา เฮาก็เอาหลักฐานนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งคลิปบ่ว่าจะเป็นทั้งการ คอมเมนต์ หรือเอกสารอิหยังก็ตามแต่ ที่คิดว่าคนนั้นหมิ่นประมาทเฮานี่ ไปให้ตำรวจเพื่อทำการไต่สวนสอบสวนนะครับ เมื่อ นะครับ ตำรวจเขาเห็นแล้วนะครับ เขาอาจจะ บอกหรือแนะนำเขาก็ได้ว่าเอออันนี้มันบ่เข้าข้อเด้อ ฉะนั้นแล้ว มันก็ดำเนินการเขาบ่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับจะสิ่งที่ทางตำรวจเขาต้องมีการสอบสวนก่อนนะครับส่วนฟ้องตรงนี่ ยิ่งตรงได้แหละครับหลักฐานฟ้องนะครับ เอกสารพยานหลักฐานต่างๆที่ชี้ชัดและก็ชัดเจนนะครับนี่คือการฟ้องตรงซึ่งพี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นก็ใช้ช่องทางในการยื่นฟ้องตรงนี่แหละครับเอกสารประทับตาออกจากสถานทูตใบมอบอำนาจอย่างชัดเจนครับ งานนี้ กับบ่ฮู้ล่ะครับ ว่า จะแจกซองผ้าป่านี่ ไปหาไผเนี่ย ที่สำคัญครับหลายเพจนำเสนอครับว่าครั้งนี้ บ่ได้มาเล่นๆเอาจริง สำหรับประเด็นเรื่องเล่าข้อมูลข่าวสารคนที่คิดว่า นะครับคนที่พี่เลดี้พอที่เพิ่นคิดว่าไปละเมิดเพิ่นไปหมิ่นประมาทเพิ่นนะครับในทางกันกันกลับกันครับ อ้าว แล้วที่พี่เลดี้พรทิพย์ ไปจัดผู้นั้นผู้นี้ไปนั่นไปนี่ นะครับถ้าคิดว่า นะครับตัวเองเสียหายก็ใส่ กระบวนการทางกฎหมายดำเนินการกับพี่เลดี้พรทิพย์ได้คือกันครับแฟร์ๆครับเขาสปอร์ตนะครับในสิ่งที่ เขาทำเขาก็กล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เขาคิดว่า เขาสามารถที่จะต่อสู้ได้หรือสามารถที่จะ หาข้อแก้ตัวแก้ต่างอย่างก็ตามแต่ละครับในระบบถ้ามั่นใจก็ ไปใส่กระบวนการทางกฎหมายกันครับนะครับส่วนหลากหลายคดีที่มีประเด็นบ่ว่าจะเป็นกับนักร้องดังหรืออย่างก็ตามแต่ พี่เลดี้พรทิพย์เพิ่นอธิบายชัดเจนไปแล้วนะครับผมบ่จำเป็นต้อง มาอธิบายเพิ่มเติมนะครับเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นให้เกียรติเพิ่นในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเป็นราวของเพิ่นแต่คลิปนี้นะครับผมนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เนื่องจากแพลตฟอร์มต่างๆเพจต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นได้มีการนำเสนอเรื่องราวเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจไหม น่าสนใจครับในอิริยาบถที่หลายคนนะครับที่มีการ เว้าจานะครับที่หมิ่นเหม่หรือนะครับเข้าข้อกฎหมาย พี่เลดี้เพิ่นจะเป็นก็ต้องรักษาสิทธิ์เพิ่นคือกันล่ะครับคนเฮาฉะนั้นแล้วสิ่งที่ เพิ่นดำเนินการจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั่นเป็นสิ่งที่เฮาต้องติดตาม กันต่อไปครับสำหรับประเด็นเรื่องราวที่มันเกิดจากนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งสองฝ่ายได้มีการโต้คารมนะครับโต้กันไปโต้กันมานะครับบางเพจนะครับที่อยู่เมืองนอก ก็อย่างที่บอกละครับอย่างที่ฮู้ละครับ นะครับเขาก็ ไม่สามารถที่จะเดินทางกลับมาได้นะครับเขาก็ใส่เต็มอัตราเขาก็ใส่เต็มแม็กซ์ด้วยความที่มันบ่ได้มีกฎหมายไปหอดเขา นะครับ มีจริงครับแต่ว่ามันไม่สามารถ ที่จะดำเนินการได้เนื่องจากมันต้องมีค่าใช้จ่ายมันต้อง ผ่านนั่นผ่านนี่หลายครับเขาก็เลยบ่ค่อยสนใจกับปล่อยให้คนเหล่านั้น เว้าไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอฟ ซี ครับ มันต้องอยู่ในกรอบถ้าเราอยู่ เมืองไทยนะครับมันต้องอยู่ในกรอบของข้อกฎหมาย นะครับเฮ็ดอีหยังก็ตามแต่ละครับใส่วิจารณญาณนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆครับสำหรับการที่จะไปคอมเมนต์หรือการไปผสมโลกกับบางเรื่องบางราวนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมแนะนำสิ่งที่ฝากเตือนกัน เอฟ ซี ก็คอมเมนต์กันพอหอมปากหอมคอบ่พาดพิงบ่เจาะจง เอ่ยชื่อชัดๆ เอฟ ซี ก็สิปลอดภัยนะครับบ่ต้องไปยืนเดียวดาย บนหน้าบัลลังก์ถ้าไม่คอมเมนต์ใส่ร้ายใส่ความใครฉะนั้นแล้วสิ่งที่นำเสนอสิ่งที่มาปรากฏนี่เขาใช้กระบวนการทางกฎหมายในการต่อสู้กันครับเฮาเป็น เอฟ ซี และกับผมก็เป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกัน การต้องนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ทราบข่าวข่าวความเคลื่อนไหวนำกันนี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้คือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ